สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะ มันก็จะเป็นเมนูร้อนอยู่นะคะ นั่นคือไมโลนมสดร้อนนะคะทำแบบง่ายๆอยู่บ้านนะคะ ด้วยวิธีของอาจารย์นี่แหละนะคะ จริงๆต้องเริ่มจากอะไรนะคะจำได้ไหม เวฟนมก่อนค่ะนะคะ เราใช้นมเท่าไหร่คะเจ็ดออนนะคะจำไม่ได้ให้ดูสูตรอย่ากะนะคะ อย่าคิดว่าใช่ ให้ดูสูตรนะคะ โอเคเจ็ดออน เราจะได้ใส่ให้หมดเลยไม่ให้เหลือนะคะ จากนั้นค่ะเวฟค่ะ ใช้แก้วที่บ้านที่เป็นเซรามิกที่เข้าไมโครเวฟได้เวฟนะคะ ฝากพี่ต้องเวฟหน่อยค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ ต่อมาค่ะ หยิบแก้วก่อนนะคะ น้ำร้อนสองออนค่ะนะคะ กดน้ำร้อนก่อน น้ำร้อนสองออน แน่นอนเราใช้ผงไมโล เป็นผงไมโลดิบไม่เอา three in one นะคะ ในสูตรค่ะของเราเข้มข้น เพราะฉะนั้นอาจารย์ใส่สามช้อนตวงเลยนะคะ ช้อนตวงใหญ่กว่าช้อนช็อกโกแลตนะ เห็นไหม นะคะ ได้มาแล้วนะคะ รวดเร็วทันใจ ใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่ลงไปในแก้วเสิร์ฟนี้ละค่ะ มันเป็นแก้วกระดาษนะคะ แนะนำหาแก้วที่เป็น double wall นะ จากนั้นค่ะ คนส่วนผสมค่ะ ในระหว่างนี้นะคะ เครื่องชงอาจารย์มันฟ้องว่าเติมน้ำเห็นไหมมันก็จะบอกเราทุกอย่างเลย อ่ะ เติมน้ำก่อนนะ เครื่องชงตัวนี้ใส่น้ำได้สามลิตรครึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นก็ชงกาแฟได้เยอะทีเดียว ใส่เมล็ดกาแฟได้ถึงโลครึ่ง โอเค เรียบร้อยค่ะ โอเค เรียบร้อย สูตรของอาจารย์นะคะ จะใส่นมมิกปั๊มหนึ่ง อย่าใส่เยอะนะ เพราะว่าผงไมโลมันหวานอยู่แล้วนะคะ ใครชอบโอวัลติน ใส่นมมิกหนึ่งปั๊มแล้วนะคะ ใครชอบโอวัลตินก็เปลี่ยนเป็นผงโอวัลตินได้นะคะ ในระหว่างนี้ค่ะ เราก็จะรอนมร้อนจากไมโครเวฟนะคะ เราใช้เจ็ดออนนะคะ จำสูตรไม่ได้ก็ดูง่ายๆตรงนี้ นมมาแล้วค่ะ ขอบคุณพี่ต้อง ขอบคุณนมแม็กซ์โนเลียนะด้วยนะคะ มาเลย ขอบคุณค่ะ โอเค เทลงไปในเครื่องปั๊มมือนะคะ เรามีเครื่องปั๊มมือ ปั๊มได้ทั้งโฟมร้อน โฟมเย็นนะคะ บางคนมีเครื่องตีเป็นขดลวด บางคนมี French press ใช้ได้หมดเลยนะคะ ปั๊มสิบห้าทีนะ หนึ่ง สอง สาม ต้องนับไปด้วยเดี๋ยวหลงนะคะ โอเคนะ โอเค โอ้โห โฟมขึ้นมาง่ายมาก นะคะ เราควรตวงนมนะ ถ้าเราไม่ตวงนม นมเหลือค่ะ มันกลายเป็นว่ารสชาติมันเปลี่ยนค่ะ มันไม่ดีนะคะ โอเค ควงควงควงให้เงาวาว วนให้วาว เงาค่อยใช้ นะคะ แล้วก็เทลงไปเลย กรณีเทง่ายๆนะคะ ง่ายเนาะ อือหือ พอดีเลยอะนะคะ โอเค นี่คือไมโลนมสดร้อน โรยผงได้นะ อ่ะ เดี๋ยวโรยให้ดูนะคะ มันจะได้ดูไม่แบน อาจารย์ไม่มีผง ไมโลที่ใส่กระปุกนะคะ ตักตรงนี้เลยละกัน จะเหมือนภูเขาไฟนิดนึง อืม โอเค นะคะ เรียบร้อยแล้ว นมเนียนนะคะ ต้องลองดูนะ โฟมนมเนียน มีความละเอียดนะคะ อุณหภูมินมทำได้ตามความต้องการเลยนะคะ อร่อยมากๆด้วยนะ รสชาติเนี้ยค่ะ ลองไปทำดูนะคะ ไมโลนมสด